ถ้าทุกคนคิดว่าเรียนที่ไหนก็เหมือนกัน หนูอยากจะบอกว่าทุกคนคิดผิดแล้วค่ะ เพราะที่นี่คือโรงเรียนขจรเกียรติศึกษา เพราะทางโรงเรียนของเรามีการพัฒนาให้ทันสมัยและก้าวทันโลกอยู่ตลอดเวลา โดยแบ่งออกเป็น 2 โปรแกรม EP English Program และ ESC English Special Class และยังมีวิชาอื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดเด่นของโรงเรียนเราเลยดีกว่า โรงเรียนในเครือขจรเกียรติเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงยาวนานมากเรื่องการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ และยังเป็นโรงเรียนแห่งแรกในภูเก็ตที่เปิดการเรียนการสอนแบบหลักสูตร EP การเรียนในมัธยมต้นจะเป็นการเรียนเน้นการพูดการสื่อสารอย่างเป็นธรรมชาติโดย Native English Teacher ในส่วนของมปลายจะเน้นการเตรียมตัวเข้าสู่มหาลัย ไม่ว่าจะเป็น Reading Academic Writing นอกจากนั้นโรงเรียนของเรายังสอนและเป็นศูนย์สอบของสถาบันวัดผลภาษาอังกฤษระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็น SAT IELTS และ Oxford Test of English สิ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือโครงการห้องเรียน KS Star ที่ส่งเสริมด้านความถนัดเรื่องวิทย์และคณิต โดยเน้นทั้งความรู้ภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ รวมถึงส่งเสริมการแข่งขันวิชาการในรายการต่างๆ เพิ่มศักยภาพให้กับนักเรียน เย็บแผลที่ว่ายากแล้วนะ เย็บแผลในใจเธอยากกว่าอีก และยังมีอีก 3 วิชาที่ทันสมัย และน่าสนใจที่เราพลาดไม่ได้ด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่รายวิชาแรกกันเลยดีกว่าค่ะ วิชา Digital Education หรือ DE เป็นรายวิชาที่มุ่งเน้นพัฒนาเยาวชนให้มีความสามารถทางการแข่งขันในยุคดิจิทัล โดยจะปลูกฝังทักษะและกระบวนการคิด Technology Developer ไม่ใช่เป็นแค่เพียงผู้ใช้ โดยจะมีการเรียนการเขียนโค้ดตั้งแต่ม.1 และการพัฒนาซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชัน รายวิชา STEM Robotics and Innovation วิชาที่ใช้การเรียนการสอนแบบ Project Based Learning เพื่อออกแบบผลิตชิ้นงานนวัตกรรมและหุ่นยนต์ โดยจะเน้นการพัฒนากระบวนการคิดการแก้ปัญหาและการลงมือทำ ตามกันมาติดๆกับรายวิชาที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวิชา Young Entrepreneurs หรือ YE เป็นการเรียนที่มีเป้าหมายเพื่อให้ผู้เรียนมี soft skill และ mindset แบบผู้ประกอบการ ส่งเสริมให้นักเรียนมีความกล้าลองผิดลองถูก และเติบโตจากความผิดพลาดผ่านกระบวนการทำธุรกิจแบบ Startup และยังเรียนเกี่ยวกับ Personal Finance เพื่อให้นักเรียนได้วางแผนการเงินเป็น รวมถึงการหาเป็น เก็บเป็น ใช้เป็น และลงทุนเป็น ถ้าวิชาที่หนูเล่ามายังสนุกไม่พอ เรายังมีวิชาอื่นที่คอย support ความถนัดและความชอบของเด็กอีกมากมาย อย่างเช่น มีทั้ง Music Art Sport เรายังมีคลับที่น่าสนใจให้เลือกอีกเพียบ เรื่องภาษาที่ 3 เราไม่เป็นรองใคร เรามีให้เลือกทั้งจีนและญี่ปุ่น สอนโดยครูเจ้าของภาษาเพื่อเพิ่มทักษะและความหลากหลายให้กับเด็กๆ ได้เลือกตามความถนัดเพื่อค้นหาตัวเองให้เจอ เพราะทางโรงเรียนของเรายังให้ความสำคัญเรื่อง learning beyond classroom เพราะการเรียนไม่ได้จบที่ห้องเรียน โดยจะมีการทำกิจกรรมนอกสถานที่ต่างๆ ผ่านพันธมิตรความร่วมมือของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นกิจการธุรกิจ องค์กรชั้นนำในจังหวัดภูเก็ต และองค์กรชั้นนำในประเทศและนอกประเทศ จากการเรียนทั้งหมดในระดับมัธยมทำให้นักเรียนของเรามี hard skill และ soft skill ติดตัว สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยดัง ๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยมีการแนะแนวจากครูผู้ชำนาญด้านการแนะแนวโดยตรง และทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของหลักสูตรมัธยมโรงเรียนขจรเกียรติศึกษา มาร่วมค้นหา passion ไปพร้อมๆกันนะคะ Start strong, learn passionately at Kajonkietsuksa School.